จริงหรือที่คุณภาพการศึกษาของไทยตกต่ำลง จริงหรือที่เด็กประถมอ่านหนังสือไม่ออกและเขียนไม่ได้ จริงหรือที่ในอนาคตไทยต้องนำเข้านักคิดและแรงงานมีฝีมือจากประเทศเพื่อนบ้าน และจริงหรือที่เรามาถึงทางตันของการปฏิรูปการศึกษา คำถามต่างๆเหล่านี้เป็นเหมือนดั่งกระจกที่สะท้อนปัญหาวิกฤตของการศึกษาไทยที่ส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมรวมทั้งความท้าทายในพลวัตของโลกศตวรรษที่ 21 ที่ประเทศไทยต้องเผชิญจากแรงกดดันภายนอกตามกระแสโลกาภิวัตน์ภายใต้ระบบทุนนิยมโลกอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ รวมถึงแรงกดดันภายในจากปัญหาเชิงโครงสร้างและระบบการบริหารจัดการศึกษาของรัฐตลอดจนการเปลี่ยนแปลงไปตามพลวัตแบบก้าวกระโดดของเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมใหม่ที่ทุกภาคส่วนของสังคมต้องร่วมมือกันค้นหาทางออก วิกฤตของการศึกษาไทยที่ยังวนเวียนอยู่กับปัญหาและความคิดแบบเดิมนั้นไม่สามารถหาทางออกให้กับระบบการศึกษาได้ทำให้การจัดการศึกษาก้าวไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและไม่สามารถวิวัฒน์ตนเองให้พัฒนาไปสู่ระบบการศึกษาและการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนภายใต้แนวคิดการพัฒนาเศรษฐกิจแบบมีส่วนร่วมที่พลเมืองส่วนใหญ่มีส่วนร่วมและบริบทของการจัดการศึกษาเพื่อความเท่าเทียมและทั่วถึงเพื่อให้ประเทศไทยสามารถก้าวพ้นกับดักประเทศรายได้ปานกลางไปสู่ประเทศพัฒนาใน 15 ปีข้างหน้า หรือที่ผ่านมาเรายังอยู่ในกรอบของกระบวนทัศน์แบบเดิมๆในขณะที่พลวัตของโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแล้วทิศทางของแผนการศึกษาแห่งชาติควรจะหันเข็มทิศไปทางไหนดี สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาในฐานะหน่วยงานที่มีหน้าที่กำหนดนโยบายและแผนการศึกษาของชาติจึงได้จัดทำแผนการศึกษาแห่งชาติปีพุทธศักราช 2560 ถึง 2574 ซึ่งเป็นแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาระยะยาวเพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับหน่วยงานต่างๆเพื่อนำไปใช้เป็นกรอบและแนวทางการพัฒนาการศึกษาและการเรียนรู้สำหรับพลเมืองทุกช่วงวัยภายใต้บริบทเศรษฐกิจและสังคมของประเทศและของโลกที่เป็นพลวัตและขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์ภายใต้สังคมแห่งปัญญาสังคมแห่งการเรียนรู้และการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่พลเมืองสามารถแสวงหาความรู้และเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตโดยมีเป้าหมายของการพัฒนาการศึกษา 5 ประการได้แก่ การเข้าถึง ความเท่าเทียม คุณภาพ ประสิทธิภาพ และการตอบโจทย์บริบทที่เปลี่ยนแปลง แผนการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้ได้กำหนดจุดมุ่งหมายของการพัฒนา โดยให้การศึกษาเป็นเครื่องมือและกลไกในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้มีความเป็นพลเมืองที่ดี มีวินัย มีทักษะความรู้ ความสามารถ และสมรรถนะในการปฏิบัติงานที่ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน และการพัฒนาประเทศ รวมถึงการดำรงชีวิตในสังคมอย่างเป็นสุข ภายใต้กรอบวิสัยทัศน์ของแผนที่ให้ความสำคัญกับ การสร้างระบบการศึกษาที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นกลไกหลักของการพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถของทุนมนุษย์ และรองรับการศึกษา การเรียนรู้ และความท้าทายที่เป็นพลวัตของโลกศตวรรษที่ 21 เพื่อให้การพัฒนาการศึกษาของประเทศบรรลุผลสำเร็จ จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ที่อยู่ในวงการศึกษาต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์และปรับเปลี่ยนแนวคิด ทั้งนี้เพื่อให้โครงสร้างและระบบการบริหารและการจัดการศึกษาของประเทศ สามารถดำเนินการภายใต้หลักการแข่งขันที่เท่าเทียมกัน ประชากรได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ มาตรฐาน เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ภายใต้หลักการและแนวคิดด้านการจัดการ ให้พลเมืองได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพและมาตรฐาน จากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคม การประกันโอกาสและความเสมอภาคของผู้เรียน ตามศักยภาพและความสามารถของแต่ละบุคคล การแยกบทบาท อำนาจหน้าที่ และความรับผิดชอบ ระหว่าง Regulator กับ Operator เพื่อมิให้เกิดการขัดกันซึ่งผลประโยชน์ การปฏิบัติต่อสถานศึกษา ภายใต้กฎกติกาที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน การบริหารจัดการของสถานศึกษาที่แสดงความรับผิดชอบต่อคุณภาพและมาตรฐานของบริการการศึกษาที่ให้แก่ผู้เรียน การผลิตกำลังคนให้สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศ และการจัดการหลักสูตร การจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาให้มีความยืดหยุ่นหลากหลาย โดยมีกรอบการดำเนินงานตามแผนการศึกษาแห่งชาติดังนี้ ปีพุทธศักราช 2560 ถึง 2564 ให้ความสำคัญกับการวางระบบและกลไกการบริหารจัดการ การกำหนดแผนและขั้นตอนการเปลี่ยนผ่านภายใต้แผนบริหารความเสี่ยง การเปลี่ยนกระบวนทัศน์ของบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา การนำร่องเพื่อเป็นตัวอย่างของความสำเร็จในการขยายผลต่อในระยะที่ 2 ปีพุทธศักราช 2565 ถึง 2569 ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนและขยายผลตัวอย่างของความสำเร็จให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ภายใต้แผนบริหารความเสี่ยงเพื่อรองรับปัญหาและอุปสรรคที่ไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ ปีพุทธศักราช 2570 ถึง 2574 ให้ความสำคัญกับการติดตามและประเมินผลในเชิงระบบ และกลไกการบริหารจัดการ เพื่อปรับปรุงแก้ไข และวางแนวทางการบริหารจัดการตามมิติของกลุ่มเป้าหมาย เชิงพื้นที่ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนและนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม สถาปัตยกรรมที่ดีฉันใด ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้หากปราศจากแบบร่างที่ขาดความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เฉกเช่นเดียวกับแผนการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้ ที่ต้องเกิดขึ้นจากการร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วน ที่จะรวมพลังออกแบบพิมพ์เขียว เพื่อใช้เป็นทิศทางในการสร้างสรรค์ให้การศึกษาของไทยประสบผลสำเร็จ และส่งผลต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงสุด อันจะส่งผลให้ประเทศไทยสามารถก้าวไปสู่ประเทศพัฒนาในอีก 15 ปีข้างหน้า ด้วยความมั่นคงและยั่งยืน